ครับ
ครับผม
ซึ่งยิ่งใหญ่มากๆฮะก็เรามีคาเมะในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ดีใจกับทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับคาเมะด้วย
ครับ
แล้วก็
ใช่
ดีใจกับแฟนๆที่เอ่อได้เข้ามาติดตามแบบศิลปินของเอ่อทางจากทางญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ทางไทยด้วยก็ดีใจที่ได้มาครับที่มาร่วมงานครับผม
ครับ ครับผม
อ่ะแล้ววันนี้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วยเป็นแฟนโชว์
ก็จริง ๆ เราขึ้นเวที เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรสามรอบนะครับ รอบแรกก็คือขึ้นไปงานเปิดตัว
ครับ
แล้วก็รอบที่สองเราก็มาเดินแบบ
เดินแบบฮะ แล้วก็มาร้องเพลงฮะร้องเพลงแล้วก็แบบ
อ่ารอบที่สามเรามาทำอะไรครับ แล้วก็แจกของรางวัลเนาะ
ใช่คุยกับแฟนคลับครับผมแล้วก็มาสัมภาษณ์ตรงนี้แหละครับ
มาสัมภาษณ์ตรงนี้เลย
อ่ะแล้วมีมีชุดที่ได้มาโชว์งานเป็นชุดแบบเกี่ยวกับอะไรเรา
ครับ
มันเป็นชุดเอ่อของเอ่อของทางคุณเอ่อของมูเก้นเอ็กกับ
เลือกเอง แล้วเราเลือกเองเลยไหมลวดลายอะไร
มา เขาจัดให้เขาจะให้เขาจัดมาให้แล้วว่าแบบคนไหนเหมาะกับชุดแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น
ไม่ครับเขาจัดมาให้แล้ว อ่าครับผม
อ่ะค่ะถึง part งานแสดงกันบ้างค่ะ ตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้รอติดตาม
ก็จริงๆอ่ะมันมีผลงานที่เราจะได้เล่นด้วยกันอยู่ครับ แต่ก็
ยังยังเปิดเผยไม่ได้ยังเปิดเผยไม่ได้แล้วกันครับผม
ยังปิดเป็นความลับไม่ได้เออเปิดเป็นความไม่ได้ครับน่าจะเร็วๆนี้เนาะน่าจะได้รู้ครับ
ใช่เดี๋ยวก็รู้แล้วครับ ไม่นานไม่นานไม่นานเกินรอ
ใช่ น่าจะประมาณสองสามเดือนครับเขาน่าจะประกาศ
ครับ
ก็คือเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันครับ
spoil ได้ไหมว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเออเป็นแนวแบบ
spoil เหรอ
จริงๆเราคิดว่า
ไหน
ทุกคนไม่น่าจะแบบ
ไม่น่าจะรู้
เออไม่น่าจะรู้แล้วก็อาจไม่ไม่อาจจะไม่ได้คาดหวังถึงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมันเป็นโปรเจกต์ค่อนข้าง
รอดีกว่ารอเซอร์ไพรส์ดีกว่านะครับ ยิ่งใหญ่อะไรกันหรือเปล่าวะ
ยิ่งใหญ่อยู่เออครับ
<laughs> เราคิดว่าใหญ่วะใหญ่แหละ
ก็ก็ใหญ่แหละเออครับ
เออ ครับผม
มีบินไปญี่ปุ่นบ่อยอ่ะเป็นโปรเจกต์แบบ
นี่ไง
เออ
จะมีไปไป
อ๋อ
ดินเนอร์ sit down dinner แฟนๆไม่เหรอ
อันนี้เป็นส่วนตัวอันนี้ก็เป็นแบบว่าแฟนแฟนเป็น fan meet dinner show กับแฟนๆที่ญี่ปุ่นครับ
เออ ครับ ผมมากินข้าวเขาบ่อยแล้วไงก็เลยปล่อยเขาไปกินกับแฟนๆได้
อ่า
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ได้ไปด้วยอ่ะ ไม่ชวน
เอ้ย
ไม่ชวน
รอบหน้านะเดี๋ยวรอบหน้าชวนไปกินข้าวที่ญี่ปุ่น
เราไม่ชวน ก็ต้องมีที่พิเศษเพื่อให้
เอ
เออ
พี่
อ
รอก่อนรออันเดี๋ยวอาจจะมีแหละต้องมีแหละ เราไปญี่ปุ่นบ่อยขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าปีนี้มันมีซีรีส์ on อะไรเงี้ยอาจจะแบบ
ครับ
ได้มีโอกาสเนาะเผื่อมันมีแบบไปขาย
ใช่ ใช
fan meet ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
่
อ่ะแล้วแล้วโปรเจกต์ใหม่ที่จะมีอะค่ะมันจะมีไปที่ญี่ปุ่น
ไม่ชัวร์เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ก็คิดว่าอาจจะมี
ไม่ชัวร์
on ที่ญี่ปุ่นด้วยแหละ เพราะเราก็มีฐานแฟนคลับของที่ที่ญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมี
อืม ครับ
Make a Wish ซีซั่นสองเนาะแล้วก็ทำนองในฮาราซึ่งก็จะเป็นโปรเจกต์ของวากะครีเอทีฟซึ่งเราก็เล่นด้วยกัน
ครับ
อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นการต่อยอดไปด้วยใช่
ที่ญี่ปุ่น
อ่ะใกล้วันเป็นวันเป็นวาเลนไท
ว้าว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 
น์
ครับวาเลนไทน์ครับ
จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆได้แบบตามดูในโซเชียลไหมคะ
เออ มีงานอะไร
คือ
ทำงาน
ผมทำงานวาเลนไทน์ผมทำงานผมบินไปทำงานที่ไต้หวันนะฮะ
เอาละ
ใช่ก็เลยอาจจะจะจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกวาเลนไทน์แต่ว่าจะโทรมีโทรมา
เอ้ยอยู่ด้วยกันเหรอ
วิดีโอวิ
มีไลฟ์มีไลฟ์ข้ามประเทศ
เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาแอบ
อ่ะ
หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขาจะแอบเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ผมจะบินกลับมาจากไต้หวันเลย
เออเอ้ย
หยอกหยอกหยอกพูดไปเนี่ยเป็นเป็น digital footprint เนี่ย
สิ่งที่พูดออกมามันจะถูก
ขอ
จริงจริงจริง
บันทึกไว้หมด
ของขวัญด้วย
เดี๋ยวผมจะให้ข้อความมันบินกลับมาแล้วกัน
อ่าเออเออครับ
เนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
กี่กี่ปีแล้วที่อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยบ้าไม่เคยอยู่ด้วยกันเลย
ที่ทำงานร่วมกันมา
งานร่วมกันด้วยกัน
เออ
ประมาณสองปีสองสองสามปีสองสามปีถ้ารวมถ่ายทำรวมอะไรก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบสามปีครับ
สองสามปี สองสามปีได้ครับ สาม ครับก็ถือว่าไวอยู่ครับแต่ว่าความสนิทมันแบบอยู่ดีมันก็พุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไวมากๆบ้าบอเกินครับ
มันคลิกกันเนาะ
อะไรมันคือความเข้ากันของทั้งคู่ที่มันทำให้แบบ เออมันเดินทางมาด้วยกัน
คือความไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างคล้ายกันแล้วก็ความเรียบง่ายอะไรเงี้ยอย่างพี่ยูเขาจะเป็นคนอะไรก็ได้แล้วเขาก็จะชีวิตเราเหมือนกับแบบ
ครับ น้อง
เออเป็นน้องอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาก็จะเอาตามอกตามใจเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่แล้วก็ ชอบถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยชอบถ่ายรูปเหมือนใช่ด้วยกันใช่ถ่าย
เออ
อ๋อไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
รูปเหมือนกันใช่ชอบกินกาแฟช่อบอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบเที่ยว
การใช ชอบเที่ยวละลาเหมือนกันอะไรเงี้ย
มันก็เลยแบบเหมือนเหมือนคุยกันได้ในหลาย
ครับ
ๆ เรื่องชอบเล่นเกมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ตายแล้วมีอะไรที่เหมือนกันมากๆเลย
เหมือนกันมากๆเลยอ่ะตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายมีอะไรอยากบอกฝากบอกแฟนๆไหมคะ
ครับก็ปีนี้นะครับไม่ต้องห่วงน่าจะได้หายคิดถึงพวกเราทั้งสองคนแน่นอนนะครับก็ต้องรอเนาะเขาประกาศแล้วก็จะมีโปรเจกต์อะไรที่จะให้ทุกคนได้รอก็ฝากด้วยครับ
นี่ <laughs> ครับ รอเขาประกาศแล้วกันใช่ใช่ ครับผมไงก็ฝากยูโดฟลุคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมก็รับรองว่ามีกิจกรรมต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมครับผมไว้เจอกันฮะขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับแอร์ insert ครับ insert ลูก
มองกล้องตรงๆหน่อยอ่ะมองกล้องพี่กิ๊ฟหน่อย
ไม่ได้ยุ่งเลย
อาจารย์เบียร์
ฮะอะไร
พี่เบียร์เขาเรียก
โนโน